เราจะต้องมี mindset แบบไหนและผู้ชายเขาถึงจะโหยหาเรา แน่นอนค่ะ พูดถึงความเป็นผู้หญิงเนาะถ้าในความรู้สึกของผู้ชายเนี่ยเขาก็จะรู้สึกว่าผู้หญิงส่วนใหญ่ทั่วไปก็จะต้อง always demanding ถูกไหมคะ เรียกร้องต้องการตลอดเวลา เพราะว่ารู้สึกว่าตัวเองเนี่ยไม่ปลอดภัยจะต้องคอยจิกคอยตาม คือคอยเป็นฝ่ายเป็นผู้ล่าเขาตลอดเวลานะคะ พอเป็นแฟนกันปุ๊บเนี่ยความอิสระเสรีต่างคนต่างใช้ชีวิตมันไม่มีแล้ว ดังนั้นรู้ไหมว่าเราจะสร้างความแตกต่างให้เขาโหยหาเราได้ยังไง สิ่งที่คุณมีนะ คุณจะต้องทำตัวรู้ตัวเอง รู้คุณค่าในตัวเองนะคะ ก็คือคล้ายๆกับการรักตัวเองนั่นเองนะคะ ถ้าคุณรู้คุณค่าในตัวเองปุ๊บเนี่ยว่าคุณมีค่าแค่ไหน คุณทำอะไรได้บ้าง คุณสวยแค่ไหน คุณรู้จักภูมิใจในตัวเอง ถ้าคุณสร้างความรู้สึกแบบนี้ให้เกิดกับตัวเองได้ คุณจะเลิกวิ่งตามเขา แล้วพอคุณเลิกวิ่งตามเขา เขาจะกลับมาเป็นฝ่ายโหยหาคุณเองค่ะ แต่ทีเนี้ยกระดุมเม็ดแรกมันคืออะไร คุณจะต้องทำชีวิตตัวเองน่ะให้มันมีคุณค่ามีสนุก เพราะว่าคนเราส่วนใหญ่ การที่เราไปวิ่งตามเขาแล้วรู้สึกว่าความรักมันคือคอยตามใครสักคนหนึ่งตลอดเวลา มันแปลว่าอะไรรู้ไหมมันแปลว่าเราไม่เห็นค่าของตัวเองมากพอ ทีนี้มันก็ถามย้อนกลับไปว่า แล้วทำยังไงจะให้เราเห็นค่าของตัวเองมากพอ คุณจะต้องรู้ว่าเป้าหมายของคุณในชีวิตเนี่ยอย่าไป depend on ผู้ชายมากเกินไปนะคะ สร้างคุณค่าให้กับชีวิตตัวเองทำตัวเองให้สวย ให้มีความสามารถพัฒนาตัวเองไปให้ถึงจุดสูงสุด แล้ววันนั้นคุณก็จะรู้สึกว่าฉันไม่เห็นจะต้องวิ่งไล่ตามผู้ชายอีกเลยค่ะ